สองทักษะที่คุณต้องมีถ้าคุณอยากชนะใจคนที่คุณคุยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหน ในเรื่องของการออกเดท หรือการสัมภาษณ์งาน หรือการคุยกับหัวหน้างานนะคะ หรือการไปซื้อของหรือพบปะผู้คนมิตรภาพฉันเพื่อนยังไงก็ตามเนี่ย คุณต้องมีสองทักษะนี้นะคะ ทักษะแรกคือทักษะการฟังค่ะ อ่าแล้วฟังอะไรล่ะ ฟังสิ่งที่เราถามเขา ถามเกี่ยวกับตัวเขา แล้วเวลาเขาเล่าให้เราฟังนะคะ เราก็ฟังค่ะ ฟังอย่างตั้งใจ ฉันตะกี้ได้ยินไหมคะว่า นอกจากจะเป็นทักษะการที่เราตั้งใจฟังเขาแล้ว เราก็ต้องมีทักษะในการถามคำถามที่เกี่ยวกับตัวเขาด้วยนะคะ อย่างสมมติว่าเราไปออกเดทเนาะ เอาเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัว เราถามเขาว่าเขาชอบอะไร ชอบอาหารอะไร นี่คือคำถามนะ ทักษะการตั้งคำถามก่อน แล้วเขาบอกว่า อ๋อ เขาชอบอาหารญี่ปุ่น อ่า เราฟังแล้วนี่ว่าเขาชอบอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ถามต่อสิคะว่าอาหารญี่ปุ่นแบบไหนหรอ อ่า สังเกตดีๆนะคะ ทักษะการถามก็ถามเกี่ยวกับตัวเขาว่าเขาชอบอาหารญี่ปุ่นแบบไหน อ่า แล้วก็ถามต่อเขาก็จะเล่าให้เราฟังแบบไหน แบบปิ้งย่าง หรือแบบ เอ่อ เป็นซาชิมิ เป็นซูชิ เป็นอะไรก็ว่าไป ก็ฟังเขาเล่าไปนะคะ แล้วพอเขาพูดให้เราฟัง เราก็ถามต่อสิคะว่า เออ แล้วปกติเขาไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไหนบ้าง แล้วก็ตั้งใจหาคำถามที่เกี่ยวกับตัวเขา เคยไหมคะ เวลาเขาเล่าอะไรให้เราฟังปุ๊บ เราก็แบบ เออ ใช่ เราเคยไปกินร้านนั้นมาก่อนนะ อาหารเม- เมนูนี้อร่อยมากเลย แล้วมันก็ราคาประมาณนี้ไปกินตอนเย็นนะ อู้ เราชอบชอบ สรุป พูดไปพูดมาเป็นเรื่องของใครเอ่ย เป็นเรื่องของเราซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาตั้งคำถาม ก็ฟังสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟัง แล้วก็ถามต่อเกี่ยวกับสิ่งที่เขาชอบ สองทักษะนี้แหละค่ะ การถามและการตั้งใจฟังเกี่ยวกับคนตรงหน้าของคุณ จะทำให้คนตรงหน้า คนที่คุณคุยด้วย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย เขาได้ใจไปเลยค่ะ เกินร้อยด้วยค่ะ แล้วเขาก็จะจำคุณไปนานๆเลย ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ทักษะการฟังและก็การถามค่ะ